เอาล่ะคุณครูกลับมาเรียบร้อย พวกเราพร้อมฝึกนะ เดี๋ยวจะดูดิว่ายืนเป็นแนวดีไหม โอ้โห ไม่ใช่ตรงอย่างเดียวครับ กงเป๊ะกงกงเลยยืนกง แต่ก็ต้อง จัดหนัก เพราะพี่ต้องการคิวไง ต้องการคิวอย่างมาก พี่ดูแล้ว วันนี้อ่ะ damage เป็นหมื่นอ่ะ เดี๋ยวสังคมด่าว่าครับ ได้ข่าวว่ายืนซ้อนเหรอ ยืนซ้อน มันยืนซ้อนจริงๆ ยืนซ้อนท่านผู้ชม อุ้ยหลายตัวเลย อุ้ยกี่ตัวเนี่ย อุ้ย หัวพวกแกหนักมาก ง่ายๆเลยครับ นี่ rank นะครับ นี่ rank เชื่อหรือยังล่ะว่าผมมีบัตรเติมบอท เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับ เราอยู่ในเกม Free Fire ครับ Free Fire วันนี้เราจะลงที่เมืองพีค มันต้องพีคแน่ๆ เราจะมารีรออะไรไม่ได้นะครับ เราต้องรีบเก็บปืนให้ได้ก่อนเลย ตอนนี้ปืนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มา เราจะต้องตามหา snipe นิดนึงนะครับ อุ้ย โอ้ย ตายตาย แค่พูดถึงก็เจอ snipe แล้ว เฮ้ย ด้านหน้า พวกนายต้องไม่เห็นเราแน่นอน นายมองอะไรกันอยู่ ทำไมนายนิ่งอย่างนี้ สังหาร สังหาร โดนโอ้ยมันสุดยอดจริงๆท่านผู้ชม มันแน่นอนที่สุด ดูสิ วิ่งเข้าไปเนี่ย เอาเป้าขาวจ่อเลยครับ จ่อแล้วก็กดยิง โอ้โห scope เองด้วย โอ้ย สังคมอย่าด่าว่าพี่นะ มาเอง น้องบอทน่ะ พี่ไม่เกี่ยวเลย โดน นุ้ยด้านหน้ามันคือ อุ้ยยืนซ้อนกันด้วย ช่วยรับ damage เอาล่ะ อย่างนี้พี่จะหยุดยิงและพี่จะพาก เอาล่ะ พวกเรา จัดแถว แถวตรง แหม่หยอกเขาล่ะคราวนี้ละมันกูล่ะคราวนี้แหมไอตัวนี้ยืนซ้อนกันครับไอตัวแรก 2 3 4 5 6 7 นักเรียนทุกคน ใครไม่มายกมือขึ้น หยอกหยอกอุ้ยด้านหลังนี่ไงด้านหลังแตกแถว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 มีอีกไหมด้านหลังใครแตกแถวอีกอุ้ยมีโอ้ยแต่ก็ยืนเป็นระเบียบแต่ก็แตกแถวอยู่ดีโอ้ยไปกันใหญ่แล้วตำนานบอทตำนานบอท ราชายิงบอทยิงบอทแสน sub อุ้ย190มันทนได้ยังไงวะนั่นน่ะ อีก10เดียวมันไม่ถูกแล้ว อุ้ยผู้หญิงอ่ะท่านผู้ชม เอานิดนึง เพราะพวกเจ้าแตกแถว แม่มันจริงๆนะปล่อยไว้ตัวหนึ่ง ไปหากลุ่มแรกดีกว่าครับเรียบร้อยสุด เอาล่ะคุณครูกลับมาเรียบร้อยพวกเราพร้อมฝึกนะ เดี๋ยวจะดูดิว่ายืนเป็นแนวดีไหมโอ้โห ไม่ใช่ตรงอย่างเดียวครับ กงเป๊ะกงกงเลยยืนกง แต่ก็ต้อง จัดหนักเพราะพี่ต้องการคิวไง ต้องการคิวอย่างมาก พี่ดูแล้ว วันนี้อ่ะ damage เป็นหมื่นอ่ะ เดี๋ยวสังคมด่าว่าครับ สังคมด่าว่าสังคมด่าว่ายิงบอทแสน sub อุ้ยตอนนี้ครึ่งแสนแล้วท่านผู้ชม ได้ข่าวว่ายืนซ้อนเหรอยืนซ้อนมันยืนซ้อนจริงๆยืนซ้อนท่านผู้ชมอุ้ยหลายตัวเลยอุ้ยกี่ตัวเนี่ย อุ้ย หัวพวกแกหนักมาก แบ่งกันรับ damage แม่ คงไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมกล่องยืนเรียงขนาดนี้ แม่สนุกเขาจริงๆแล้วครับ สวยยันกล่องที่เรียงหุยตายกระสุนหมดท่านผู้ชม สุนหมด ไว้ชีวิตแกไว้ นะไม่อยากทำ กระสุนพี่หมดไง ขอบวงท่านผู้ชมขอบวงก็มี แม่ ขอเถอะโทก้อนก็โทก้อน นี่พี่ยอมให้วงแดกเลยนะเนี่ยหากระสุนสไน มีมะ ไม่มีอ่ะท่านผู้ชมค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่มีสุดท้ายวงแดกผมตุยครับน้องบอทเป็นแชมป์ อุ้ยไม่มีจริงๆครับไปดีกว่าจากบ้านนี้ณจุดนี้ เราเข้าวงดีกว่าครับ อุ้ยน้องคนเนี้ยที่เราปล่อยไว้อ่ะ มาเป็นของพี่ดีกว่าอย่าให้วงแดกเลยครับ เอาแล้วท่านผู้ชมเหลือ18ครับไม่อยากจะเชื่อครับ ว่าในเมืองทั้งเมืองไม่มีกระสุนสไน งั้นพี่ก็เปลี่ยนเป็นไก่โอ๊กแล้ว เฮ้ยเอ็งดีใจมากไหม อย่างนี้ต้องโดนไก่โอ๊กนะจ๊ะเนี่ยแป๊กรอดไป หล่อนะเนี่ยนายเนี่ยหล่อใช่ไหมบังบัง แม่หุย ด้านบนท่านผู้ชมอยู่ด้านบนตัวหนึ่งเดี๋ยวนะขอทำซีนก่อนนะถ่ายทำละคร1 2 3เดิน กระโดดยิง วู้ฮู้ สนุกจริงๆแหม หุยวงแดงแล้วท่านผู้ชมอยู่ไม่ได้แล้วครับ จริงๆก็อยากเข้าวงนะครับแต่ขอนิดนึง พี่ได้ ขา98มาแล้วขา98สนุกละฮะวันนี้30 คิว ง่ายๆเลยครับนี่แรงนะครับนี่แรง เชื่อหรือยังล่ะว่าผมมีบัตรเติมบอท หยอกหยอก เอ้านายไม่ได้มาเก็บ airdrop หรอ นึกว่านายมาเก็บ airdrop อ่ะ นี่ไงจริงๆจะเก็บของไปทำไมก็ยังไม่รู้เกาะเกิดจะเอาไปทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหม ใช่ไหมเหลือ9เลยครับท่านผู้ชม จัดหนักกับวันนี้เอามีตุยวงอ่ะ โถทำงี้พี่ก็ไม่ได้ครบทุกคนนะสิ จริงๆแล้วพี่อยากจะแบบเก็บคนเดียวเลยไง นะไปอยู่ให้วงแดกทำไมก็ไม่รู้ มีอีกไหมมีอีกไหม ตอนนี้เราเจอบอสใหญ่ท่านผู้ชม นี่คือหัวหน้าใหญ่ ของด่านนี้เลยครับ เราจะต้องค่อยๆย่องครับ เราจะต้องค่อยๆย่อง เพื่อไม่ให้เขาได้ยินเสียงแล้วเราก็เล็งครับ เนี่ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าลูกน้องทั้งหมดก็จะยอมแพ้เราเลยครับ เราจะโยนทิ้งปืนเลยก็ได้ครับแล้วก็ได้แชมป์ไปเลยไง เพราะผมดูแล้วหลังจากที่เก็บหัวหน้าใหญ่ได้ลูกน้องก็จะแบบยอมแพ้ตามไปอย่างเงี้ยนี่ไงนี่ไงจริงๆด้วย ผมรู้เลยหัวหน้าใหญ่มันซ่อนตรงนี้ไง เดี๋ยวดูนะครับ damage เป็นหมื่นน่ะ นี่มาได้คา98ปิดท้าย สุดยอดจริงๆแมตช์นี้ ไม่มีอีกแล้ว หูย damage จะ 15,000 คิดสภาพ โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วไว้เจอกันจ้า